สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดี by บีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรทรีทเมนต์หมักผมฟื้นฟูผมที่โดนทำสีมาเยอะๆ ผมที่ช็อตจากการดัดการยืดอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนที่เสียไปแห้งกรอบไม่มีกระด้างนะคะ สามารถใช้สูตรนี้ไปหมักไปทำทรีทเมนต์ได้เลยนะคะเพื่อนสูตรนี้เขาก็จะไปบำรุงส่วนที่ สึกหรอนะคะเพื่อนส่วนที่แตกปลายส่วนที่หยาบกระด้างนะคะเขาก็จะไปบำรุงแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ส่วนนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วสูตรนี้เป็นสูตร DIY เราสามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ เราไม่ต้องไปสปาที่ร้านแพงๆนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ก็เทียบเท่ากับเราทำสปาที่ร้านราคาแพงๆเลยนะคะ คุณภาพดีจริงเกินร้อยนะคะเพื่อน หลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะมีผมที่สวยงามนะคะเพื่อน ผมที่สวยงาม ผมที่ไม่หยาบกระด้าง ผมที่มีน้ำหนัก แล้วก็ไม่ชี้ฟูอีกต่อไปนะคะ สูตรนี้เห็นผลแน่นอนนะคะเพื่อน เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็คือแป้งข้าวโพดนะคะเพื่อนบีซื้อมาห่อใหญ่นะคะ แล้วก็มาแบ่งใส่กระปุกแบบนี้ไว้สะดวกสบายในการใช้งานนะคะเพื่อนแป้งข้าวโพดนี้ก็จะขจัดความมันบนหนังศีรษะของเราได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเรายืดตรงไม่ชี้ฟูได้ด้วยนะคะสำหรับแป้งข้าวโพดนะคะ ต่อมาเราก็เตรียมน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านี้ ใช้ปริมาณเท่ากับที่เราต้องการนะคะเพื่อนให้ผสมแป้งข้าวโพดกับน้ำเปล่าให้เป็น อันเนื้อเดียวกันก่อนนะคะเพื่อนให้เขาละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาแป้งไปต้มให้สุกให้เหนียวเป็นเนื้อครีมนะคะ หลังจากที่เราตั้งไฟสักประมาณ 3-5 นาทีน้ำเขาร้อนแล้วแป้งสุกเขาก็จะเหนียวเป็นเนื้อครีมแบบนี้เราก็พอเลยนะคะ หลังจากที่เราได้แป้งของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ต่อไปเราก็จะใส่กะทินะคะเพื่อนๆกะทินี้สามารถใช้ได้ทั้งกะทิกล่องแบบนี้แล้วก็กะทิสดนะคะ เราก็ใส่ไปตามปริมาณ ให้พอเหมาะนะคะ ถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่เยอะนะคะกะทินี้เขาก็จะมีสารอาหารและไขมันโปรตีนต่างๆนะคะ เพื่อนทำให้เส้นผมของเรานุ่มลื่นนะคะ ไม่ชี้ฟูนะคะ มีน้ำหนักด้วยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเติมมะนาวนะคะ เพื่อนมะนาวนี้ก็มีกรด AHA นะคะ ลดอาการคันแล้วก็ลดรังแคบนหนังศีรษะของเราได้ดี พร้อมกับทำให้ผมของเราไม่ชี้ฟูยืดตรงได้เป็นอย่างดีนะคะ มะนาวก็ใส่ไปตามปริมาณเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเพิ่มน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อนถ้าใครไม่มีใช้น้ำมัน baby oil จอร์นสันมะพร้าวสกัดเย็นใช้ได้ทุกอย่างนะคะบีซื้อมาขวดใหญ่นะคะก็เลยแบ่งออกมาแบบนี้เนาะ ก็ใส่ไปตามปริมาณเหมาะสมเช่นกันค่ะ น้ำมันมะกอกนี้เขาก็จะช่วยซ่อมแซมอาการไหลเวียนของโลหิตได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนบำรุงรูขุมขนด้วยสารอาหารที่สำคัญและไขมันต่างๆนะคะนอกจากนั้นเขายังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะป้องกันผมแห้งกร้านนะคะทำให้ผมของเรานุ่มชุ่มชื้นนะคะเพื่อนแล้วก็จัดทรงได้ง่ายนะคะ ส่วนผสมเราก็แค่นี้เลยนะคะเพื่อนคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะหลังจากนั้นเราก็จะไปลงทรีทเมนต์กันเลยค่ะ หลังจากเราได้ทรีทเมนต์ของเรามาถ้วยโตๆแล้วนะคะเพื่อนขั้นตอนในการหมักในการลงทรีทเมนต์ก็อย่างที่บีบอกทุกคลิปง่ายๆนะคะใครที่มีผมมันจนเกินไปบีแนะนำให้ไปล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกตกค้างออกก่อนนะคะค่อยมาลงทรีทเมนต์นะคะถ้าใครที่มีผมสะอาดอยู่แล้วก็ให้พรมน้ำหรือว่าฉีดป๊อกกี้พรมแบบนี้เพื่อเปิดเกล็ดผมของเรานะคะทรีทเมนต์ของเราก็จะได้ซึมซับเข้าไปเป็นอย่างดีนะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวบีขออนุญาตทำให้ดูก่อนนะคะ บีคิดว่าขั้นตอนนี้ใครๆก็ทำได้ใครๆก็ทำเป็นนะคะเพื่อนๆจ๋าง่ายๆเนาะอย่างที่บีบอกนะคะ ผมบีก็สะอาดอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราจะพรมน้ำให้ชุ่มนิดหน่อยให้ชื้นๆให้ชุ่มๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะลงทรีทเมนต์ของเราลงไปเลย ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงทรีทเมนต์ของเราลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าตั้งแต่โคลนจดปลายนะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่แล้วก็ดึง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 เขานิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเพื่อประสิทธิภาพที่ดีเพื่อให้ทรีทเมนต์ของเราซึมซับเข้าไปในเส้นผมของเราได้ดีเป็นยิ่งขึ้นนะคะ ดึงแบบนี้ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่ทั่วเส้นผมทั่วหนังศีรษะของเราได้ดีนะคะเพื่อน หลังจากที่เราใส่จนทั่วหนังศีรษะของเราแล้วก็เก็บผมขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ติดกิ๊บคลุมด้วยหมวกอาบน้ำปล่อยทิ้งไว้ 30-40 นาทีนะคะเพื่อนแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกตินะคะเพื่อนๆสูตรนี้สามารถทำได้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ดี นะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยแค่ดึงแค่นี้ก็ผมนุ่มมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ายังไม่ได้ปล่อยถึง5 นาทีเลยเนี่ยค่ะเพื่อนๆผมเราก็จะนุ่มมากๆเลยนะคะสูตรนี้ผมนุ่มผมตรงนะคะ เป็นสูตรธรรมชาติไร้สารเคมีแต่คุณภาพเกินร้อยนะคะเพื่อนเราไม่ต้องไปเสียซาลอนแพงๆเราไม่ต้องจ่ายซาลอนแพงๆค่ะเราหาส่วนผสมได้ในครัวเรือนของเราด้วยงบไม่ถึง50 บาทนะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยเราก็ดึงเราก็รีดเขามาเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ก็ง่ายๆเนาะอย่างที่บีบอกขั้นตอนในการหมักอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนคลิปนี้วิดีโอนี้บีก็หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย